สวัสดีค่ะนักเรียนป.2 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูบีอีกแล้วนะคะหลังจากที่แล้วเราเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องส่วนประกอบของดินไปนะคะวันนี้เราก็จะมาต่อเนื้อหาถัดมาก็คือเรื่องสมบัติบางประการของดินเดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าดินเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะเราจะมาดูลักษณะทางกายภาพของดินกันซึ่งลักษณะแรกที่เราจะพูดถึงก็คือลักษณะของเนื้อดินค่ะเนื้อดินเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นมีเนื้อดินที่ละเอียดกับเนื้อดินที่หยาบนะคะ เนื้อดินที่ละเอียดน่ะมันก็จะเกิดจากความแตกต่างของส่วนประกอบที่อยู่ในดินพวกกรวดทรายหรือว่าซากพืชซากสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าเนื้อดินที่มันหยาบหน่อยมันก็จะมีปริมาณของกรวดและทรายหรือว่าซากพืชซากสัตว์แบบว่าเป็นจำนวนมากหรือว่าไม่ได้ละเอียดมากนั่นเองนะคะในลักษณะที่2ก็คือการอุ้มน้ำของดินค่ะการอุ้มน้ำของดินเนี่ยก็คือเป็นคุณสมบัติในการกักเก็บน้ำไว้ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนะคะในกรณีนี้นะคะถ้าเป็นดินที่มีเนื้อละเอียดเนี่ย ก็จะสามารถอุ้มน้ำได้ดีกว่าดินที่มันมีเนื้อหยาบ อย่างทรายอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะดินที่แบบมันมีเนื้อละเอียดแล้วก็มันไม่สามารถอุ้มน้ำได้นั่นเองนะคะ ส่วนถัดมาในอันที่3ก็คือสีของดินสีของดินเนี่ยก็จะเกิดขึ้น แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าสารประกอบที่อยู่ในดินนั้นน่ะคืออะไรอย่างเช่นถ้าเกิดว่า สีของดินเป็นสีน้ำตาลแดงหรือว่าสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะ ในกรณีนี้ก็แปลว่าสารที่อยู่ในดินเนี่ยจะเป็นพวกธาตุเหล็กนะคะก็จะมีธาตุเหล็กในปริมาณที่มากนะคะแล้วก็อันถัดมาอันสุดท้ายนะคะ ข้อที่4ก็คือการจับตัวของดินนั่นเองนะคะซึ่งเป็นคุณสมบัติ ของดินถ้าเกิดว่าดินที่มันมีเนื้อละเอียดนะคะมันก็จะสามารถจับตัวกันได้ดีมากกว่าดินที่มันมีเนื้อหยาบนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ดินเนี่ย แบ่งออกเป็นกี่ประเภทมีใครรู้บ้างคะว่าดินแบ่งออกเป็นกี่ประเภทตอบตามคุณครูก็ได้นะ1 2 3 4เด็กๆคิดว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ คุณครูเฉลยแล้วแล้วกันเนาะดินนะคะก็แบ่งออกเป็น3ประเภทเราจะมาดูแต่ละประเภทกันนะคะ ดินจำแนกออกเป็น3ประเภทหรือว่า3ชนิด ชนิดหรือว่าประเภทก็ได้ อันที่1คือดินร่วนดินร่วนเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของดินทรายโคลนตมแล้วก็ดินเหนียวที่ อยู่ในปริมาณที่มันเท่าๆกันไม่เหนียวมากไม่มีดินเหนียวมากไปไม่มีดินทรายมากไปอย่างเงี้ยมันอยู่ในอัตราส่วนที่มัน เท่าๆกันทำให้เนื้อดินเนี่ยมันก็จะละเอียดกว่าดินทราย อาจจะมีเม็ดดินเล็กน้อยมีช่องว่างระหว่างดินน้อยนะคะการจับตัว เป็นก้อนก็จะแบบว่าไม่แน่นมาก สามารถอุ้มน้ำได้ปานกลางนะคะ แต่ว่าน้ำซึมผ่านได้ดี ดินร่วนเนี่ยเหมาะที่จะปลูกพืชได้แทบทุกชนิดเลยนะคะ ถัดมาก็คือดินเหนียว ดินเหนียวเนี่ยนะคะ เป็นดินที่มีส่วนประกอบของดินเหนียวอยู่มากกว่า40%ขึ้นไปนะคะ เนื้อละเอียดแล้วก็เม็ดดินมีขนาดเล็กมากๆเลย แล้วก็มีช่องว่างระหว่างดินน้อย ทำให้ดินเนี่ยมันจับกันเป็นก้อนได้แน่น แล้วก็อุ้มน้ำได้ดีมากๆ ทำให้แบบว่าดินเหนียวเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะให้น้ำไหลผ่านเข้าไปได้เลยนะคะ และอันสุดท้ายก็คือดินทราย ดินทรายเนี่ยก็คือเป็นดินที่มีส่วนประกอบของทรายในปริมาณที่มากกว่า70%เลยทีเดียว ซึ่ง ดินทราย ส่วนเนื้อดินจะเป็นแบบว่าเป็นเนื้อดินที่ค่อนข้างหยาบ แล้วก็มีเม็ดดินค่อนข้างใหญ่ ซึ่งมีช่องว่างระหว่างดินมาก ดินมันก็เลยไม่จับตัวเป็นก้อน แล้วก็ไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำไว้ได้ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำมาลดใส่ดินทรายเนี่ย มันก็จะไหลผ่านไปเลย มันก็จะไม่สามารถที่จะ ซึมลงไปสู่เนื้อดินได้ ก็จะไหลผ่านนะคะ น้ำก็จะซึมผ่านได้ง่าย ทีนี้เรารู้แล้วว่า ดินเนี่ยมันสามารถแบ่งออกเป็น3ชนิดถูกต้องไหม เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันว่าประโยชน์ของดินทั้ง3ชนิดนี้น่ะ มันสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกพืชชนิดไหนได้บ้าง ดูต่อกันเลยนะคะเด็กๆ มาดูว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากดินร่วนเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ปลูกพืชชนิดไหนได้บ้าง คือดินร่วนเนี่ยสามารถที่จะปลูกพืชได้แทบทุกชนิดเลย ก็คือเป็น ปลูกพืชทั่วๆไปได้เลย มีอะไรบ้างอย่างเช่น ปลูกพริกก็ได้ ปลูกดอกกุหลาบ ปลูกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกดอกไม้ ไม่ใช่แค่ดอกกุหลาบ <laughs> ดอกไม้อื่นๆก็ได้อย่างนี้ พืชผักสวนครัวได้หมดเลย แล้วก็ปลูกมะเขือเทศอะไรเงี้ย ก็คือดินร่วนก็คือเป็นดินที่มันมีฮิวมัสอยู่มาก ฮิวมัสคืออะไร ฮิวมัสก็คือ ขอโทษนะ ไฟคุณครูกระพริบ มืดมืด ห้องคุณครูมืดมาก เด็กๆอาจจะแบบฟังแค่เสียงคุณครูนะ ไม่ต้องดูหน้าคุณครูนะคะ เพราะว่ามันมืดมากเลย ต่อเนาะ ฮิวมัสคืออะไร ฮิวมัสก็คืออย่างที่เราเรียนกันไปแล้วในชั่วโมงที่แล้ว คือฮิวมัสคือเป็นซากพืชซากสัตว์ใช่ไหมที่มันมีการ ย่อยสลายโดยจุลินทรีย์นะคะ ฮิวมัสเนี่ยยิ่งดินที่มันมีฮิวมัสมากๆ ก็แสดงว่าดินนั้นน่ะมันมีคุณภาพ ดินนั้นน่ะมันดี ดังนั้นดินที่มีฮิวมัสมากๆ มันก็เหมาะกับการเพาะปลูกพืชแทบจะทุกชนิดเลย นั่นก็คือดินร่วนนะคะ ถัดมา ถัดมาก็คือดินเหนียวถูกต้องไหมดินเหนียวนะคะเด็กๆก็คือเป็นดินที่เหมาะสำหรับปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากเพราะว่าทำไมพืชที่ต้องการน้ำมากทำไมมันเหมาะกับพืชที่ต้องการน้ำมากเพราะว่าอะไรดินเหนียวมันอะไรคุณสมบัติก็คือมันอุ้มน้ำใช่ไหมคะ ได้ดี มากๆเลย นี่คือคุณสมบัติของดินเหนียวดังนั้นพืชที่ต้องการน้ำมากเราต้องปลูกในดินเหนียวหรือว่าดินเหนียวเนี่ยก็เอามา ปั้นเป็นพวกเครื่องใช้หรือว่าภาชนะต่างๆด้วยโอ่งอะไรอย่างนี้เครื่องปั้นดินเผาต่างๆก็จะนิยมเอาดินเหนียวมาใช้เนาะมาดูว่าพืชอันนี้เห็นไหมเครื่องปั้นดินเผาเราก็ใช้ดินเหนียวมาปั้น พอปั้นเสร็จต้องการให้มันแข็งแรงขึ้นก็เอาไปอบด้วยอุณหภูมิสูงๆแล้วทีนี้มันก็จะแข็งแรงนะคะ หรือว่าปลูกดอกบัวอย่างเงี้ยปลูกดอกบัวบัวเนี่ยก็ต้องปลูกในดินที่เป็นดินเหนียว แล้วก็ปลูกข้าวข้าวเนี่ยก็ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยก็จะแบบว่าข้าวมันต้องการน้ำเนาะแล้วถ้าอยู่ในดินเหนียวมันก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่ามันดินเหนียวมันอุ้มน้ำได้ดีถูกต้องไหมคะ และสุดท้ายก็คือดินทรายดินทรายเนี่ยนะคะเป็นดินที่เหมาะกับพืชที่มันทนแล้งหรือว่าพืชที่มันต้องการน้ำน้อยแล้วก็เป็นพืชที่มีความอดทนที่ค่อนข้างสูงต้องการน้ำน้อยนะคะหรือว่าเราเอาดินทรายเนี่ยมาผสมสำหรับก่อสร้างอันนี้คุณครูพิมพ์ตกนะคำว่าสำหรับ ก่อสร้างนะคะ เอามาผสมกับปูนซีเมนต์หรือพื้นที่เราแบบพื้นบ้านเราเนี่ยเวลาพื้นก็จะเขาก็จะเอา ปูนกับทรายแล้วก็เป็น กรวดอย่างเงี้ยค่ะผสมกันนะคะให้มันมีความแข็งแรงนี้มากขึ้นแล้วก็เอามาปลูกอ้อยเหมาะกับการปลูกอ้อยอ้อยเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยดังนั้นก็จะเหมาะที่จะปลูกในดินทรายได้แล้วก็ปลูกสับปะรดแล้วก็พืชชนิดอื่นๆพวกที่มันต้องการน้ำน้อย นะคะ โอเควันนี้คุณครูก็จะพูดแค่ สองเรื่องนี้ก็คือเรื่อง สมบัติบางประการคือลักษณะเป็นลักษณะทางกายภาพของดินแล้วก็เป็นประโยชน์ วันนี้นะคะเราก็เรียนถึงเรื่องของลักษณะทางกายภาพของดินแล้วก็ประโยชน์ของดินแต่ละชนิดว่ามีอะไรบ้างวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะขอทบทวนเหมือนเดิมว่าเด็กๆจำได้ไหมว่าที่เราเรียนมาเมื่อกี้ มีอะไรบ้างอันแรกเลยคือลักษณะทางกายภาพของดิน กายภาพ ของดิน มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งคืออะไรคะ เนื้อดิน เก่งมากเลย ใครที่ตอบเก่งมากเลยนะคะ อันที่สองคือการอุ้มน้ำ การอุ้มน้ำของดิน อันที่สามก็คือสีของดิน อันที่สี่ก็คืออะไรคะ การจับตัวของดิน เก่งมากเลย <laughs> ของดิน โอเค เนื้อดินเนี่ยก็จะเป็นเนื้อดินเนื้อละเอียดกับเนื้อหยาบถูกต้องไหมคะ มีเนื้อละเอียด กับ เนื้อหยาบ ดินที่มีเนื้อละเอียดอย่างเช่นดินเหนียว ต้องไหม ดินเหนียว มองเห็นไหมเอ่ย ดินเหนียว ดินที่มันมีเนื้อหยาบก็คือดินทราย ส่วนดิน ร่วนเนี่ยก็จะเป็นดินที่มันมีอัตราส่วนของดินเหนียวแล้วก็ดินทรายในปริมาณเท่าๆกัน แล้วก็มีเม็ดดินที่ ในปริมาณที่มันมาก ส่วนการอันที่สองคือการอุ้มน้ำของดินนะคะ เดี๋ยวคุณครู อันที่สองการอุ้มน้ำของดิน การอุ้มน้ำของดินเนี่ย ก็คือจะมีดินที่สามารถอุ้มน้ำได้ดีกับอุ้มน้ำได้ไม่ดี ดินอะไรที่อุ้มน้ำได้ดีเด็กๆตอบคุณครูหน่อยค่ะ เมื่อกี้คุณครูได้ยินว่าเป็นดินเหนียว เก่งมากเลย ดินเหนียว แล้วดินอะไรที่มันไม่สามารถอุ้มน้ำได้เลยคะ ก็ต้องเป็นดินทราย ส่วนสีของดินก็จะมีหลากหลายสีนะคะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับสารประกอบที่อยู่ในดิน อย่างเช่นสมมุติว่า ในดินที่มันมีสีน้ำตาลแดงอย่างเงี้ย ก็แปลว่าในดินบริเวณนั้นน่ะ มันมีส่วนประกอบของธาตุเหล็กในปริมาณที่มาก นะคะ ส่วนการจับตัวของดินก็คือ การจับตัวของดินเนี่ยก็จะดูลักษณะที่ถ้าดินมันมีความละเอียดสูง ดินมีเนื้อละเอียดหรือว่ามีความละเอียดสูงนะคะ ก็จะ จับตัวกันได้ดี แล้วนักเรียนคิดว่าดินอะไรที่มันมีความละเอียดสูงแล้วมันจับตัวกันได้ดีไปดูอันแรกเลยคือดินเหนียวถูกต้องไหมคะดินเหนียว อันถัดมาก็คือเป็น ชนิดของดินซึ่งมีกี่ชนิดนะ ชนิดของดิน แบ่งเป็น 3 ชนิด หรือว่าประเภทนั่นเอง อันที่หนึ่งเลยก็คือ ดิน ร่วน ดินร่วนเนี่ยเหมาะที่จะเพาะปลูกพืชทั่วๆไปเลย เพราะว่ามันมีอะไรเยอะนะ ฮิวมัสในดินเยอะมากๆเยอะมากๆ เหมาะที่จะปลูกพืช ทั่วๆไป อันที่สองก็คือดินเหนียว ดินเหนียวเนี่ยก็คือดินที่ เหมาะกับปลูกพืชที่อยู่ ที่ต้องการน้ำมากๆ อย่างเช่นปลูกอะไรคะปลูกบัว ปลูกข้าว ถูกต้องไหม แล้วก็มีเนื้อดินที่ละเอียด อันสุดท้ายก็คือดินทราย ดินทรายเนี่ยเหมาะกับพืชที่สามารถที่จะทนแล้งได้ พืชที่ไม่ชอบน้ำนะคะ อะไรบ้างที่เป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำ อย่างเช่นอ้อย สับปะรด สับปะรด แล้วก็ เอามาทำอะไรคะ ก่อสร้างใช่ไหม ก่อสร้างก็คือผสมปูนสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ ส่วน ดินเหนียวเนี่ยนอกจากปลูกพืชปลูกข้าวแล้วเราก็เอาไปทำอะไรอีกนะ ทำเครื่องปั้น เครื่องปั้นคุณครูเขียนตรงนี้เนาะ วันนี้คร่าวๆเราก็เรียนแค่นี้นะคะ ในหัวข้อถัดไปเดี๋ยวเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าเราน่าจะเปิดเทอมก็หวังว่าคุณครูจะได้พบ เด็กๆป.2 จริงๆแล้วนะคะ ก็สำหรับ เด็กๆที่สะดวกที่จะมาเรียนที่โรงเรียน ก็จะได้เจอกับคุณครู แต่ว่าเด็กนักเรียนคนไหนที่ ไม่สะดวกที่จะมาเรียน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เจอกันออนไลน์แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่จบวิดีโอนี้แล้วนะคะ คุณครูก็จะมีเป็นกิจกรรมเกมนะคะ ท้ายบทเรียนนี้นะคะ ให้เด็กๆเข้าไปเล่นกัน ก็ให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเล่น เพราะว่าหลังจากที่เล่นแล้วคือมันก็จะมีคะแนน คุณครูเอาคะแนนเนี่ยคะแนนที่เด็กๆเล่นกิจกรรมเนี้ยค่ะ มาเป็นคะแนนให้กับ เด็กๆในหน่วยนี้นะคะ โอเค วันนี้เราก็จบการ สนทนาการเรียนรู้กันเพียงแค่นี้ เอาไว้เจอกันใหม่เนาะคราวหน้าก็วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ